ดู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 
เฮ้ยสุดแล้วพัฒนาขึ้นเยอะ เอาไม้ดูเอาไม้ดู
เอาใหม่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 
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เดี๋ยวมันใช้ความแรงมันต้องใช้ความแรงก็สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้า channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาน้องพาร์ทไปถอกหมดไปอีกแล้วไปฝึก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
สลามเหรอ นี่มันลอง เอ๊ะมันลองจักรยานให้ดูเว้ย เอ๊ะ มันได้ชุดอะไรมาใส่ชุดฮิปฮอปใช่ไหมพาร์ทเป็นแรปเปอร์หรือเปล่าหนูเป็นแรปเปอร์เหรอ
เฮ้ยชุดใหม่เหรอ เดี๋ยวพาไปลองไอ้ทางขรุขระดูไม่ได้ซ้อมนานแล้ว
โชว์ยืนบนเบาะอีกสักรอบนึงมาทางนู้นเลย
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วยังสุดว่ะเอาชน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  มันโตแล้วเดี๋ยวมันใส่ชุดใหญ่ๆมันเหมือนคนโตเลยว่ะโอเคไปไปขึ้นรถเอาจักรยานไปด้วยไหมลูกโอเคไปจะขึ้นรถเลย
ง่ายกัน ได้ครับได้ ปิดประตู
เติม2 บาทก็ได้มั้งเนี่ย
ไม่ได้2 บาทปิดหนึ่งก็ไม่ได้แล้ว นะปิดกับ5 บาทแล้ว อันนี้7 บาทว่าเต็มถัง
ก็ปติดเนาะวันนี้เนาะ เป็นตะคือบละสู ไปเข็นเอาไปทางนู้นก่อนนะ
เฮ้ยพามาแล้วเฮ้ยมาแล้วตัวจริงมาแล้ว เฮ้ยของแล้ว เฮ้ยเบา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 เฮ้ยเบาเบา เบาเบา เบา เบรก โอเค เอาขาลงเออ ไม่แข่งไงทำสมาธิอยู่ จบแล้วจบแล้วพี่เจียวบอกจบแล้ว หมวกนนหมวกกันแล้ว เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกรอก่อนหมวกกันแล้ว ไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน ไปออกไป เบาๆ มันเบรกลากล้อเหรอมันชอบเบรกลากล้อ ปล่อยเบรกดิพัดปล่อยเบรกดิ กำเบรกกำเบรก ไปตามเส้นเลย ไปพ่อไปตามอันนี้ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ยัง มองกลาง ของเลข8
พี่ว่าเหนื่อยไหม
มันน่ะ
เราเนี่ย เหนื่อย
นี่ ไปเอาไปตรงเลยตรง อ่ะโอเค เดี๋ยวไปขึ้นลูกระนาดเลย เราไปทางมอเตอร์คอร์สเลย เดี๋ยวจัดให้สู้ไหม เบาๆพอพี่บาดได้ไหมแต่ต้องเบาๆอย่าแรงมากให้มันรู้ก่อน
แบบมองไม่เห็นไงเลยเลี้ยวไม่ได้
อ๋อมัน
ก็เบาๆไปพัด
เอาลูกระนาดดีกว่าป่ะ
เล็กๆดีกว่า
อันเล็กดีกว่าป่ะมา
เฮ้ยพี่สายชิวใจมันต้องใหญ่ดิ
แรงรถมันไม่ไปไม่ได้ เชื่อดิมัน เอา บอกเขาก็ด่าอีกเลย
<laughs>
เอาพัดเนี่ยเอาเส้นนี้แล้ว เอ๊ลูกเล็กๆเราต้องฝึกให้ก่อนจะได้ควบคุมลูกได้
ค่อยๆจะได้ควบคุมรถได้
ควบคุมลูกได้
ต้องบิดแล้วก็
รอดไหมเนาะพัด
เอาลองเลยพัด
อ่ะ
ค่อยๆไปนะ
มันไม่มีแรงหรอกไป อ่ะเบาๆพอเด้ออ่ะ เบาเด้อ
เบาๆเบาๆ
เออเบาๆ เฮ้ยเบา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 
เบา
เบา
เบาเบาเบามาขวามาขวา ไปทางขวานั่นแหละ ขวาขวาซ้ายซ้ายทางโน้นทางโน้น ทางนี้หลุม เฮ้ยรอดว่ะ
เต็มเลยโอ้โหสุดเลยผ่านด่านเลยว่ะ
โอ้
ว่ามันก็คลิปคนใหญ่ขับอีกวะ
เหนื่อยเลย
โอ้โอ้
พักเนาะพอแล้วพี่มันเย็นแล้ว
โอเคไอเพชรลาท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ถือว่าสุดถือว่าได้ทุกสนามไอ้พัด
โอเคค่ะ มันก็ฝึกควบคุมรถก็ประมาณนึงเนาะอันนี้มันก็ควบคุมยากประมาณนึงนะคะโอเคค่ะ
ไป
ติดตามชม EP ต่อไปค่ะเดี๋ยวพาไปถอกหมดไปอีกรอบนึงค่ะไป
นะเอาพี่ปอมาเลยมาเองมาเอง
ไป เอ้มาเลย
มาดูฮะ ลงเกียร์
ยัง เดินเลยเดินเลย
ต่อ จะเข้าดิฟยัง
เจ็บนะแต่เก๊กอยู่ เอาเลยพี่เดินเลย ขอสูงสูง
เข้าโค้งหรือสไลด์
เอ๊ะ อ่ะ อันนี้มันเติมได้พี่
ต่อไปพัดนะพัด นะ
ให้มันขับคันไหนพี่
โอ้ฝุ่นเต็มตาเลยว่ะ
ให้มันขับคันไหน
อันเนี้ย
งงไหมล่ะทำไมเขาต้องใส่แว่น
โอ้โห
โอ้ มัน ไอ้พัดนะสไตล์พัด โอ้ยคลิปนี้มันก็เดี๋ยวจะให้พัดลองแต่ว่าเรามาซ้อมนี่ก่อน
ไงพี่
จากกันน้อยโชว์หน่อย
แต่น้อย มันจะจอก
เอาโดดสูงๆเลยนะ
โอ้ยไม่กล้าโดด
ลองดู
ลองโดดหน่อยลอง
ขี่ไม่เป็น
ถือที่เข้าไปขับ
โอ้ เอาโตตอนนั้นที่ขี่น้อยก่อนเนี่ย รถแม่ว่าไง
เออ
พอหรือไง
บิดเลย อ่ะใส่เกียร์ ลองเลย เอาลองดิ
เออ
หน้าตา หน้าคนนิ่ง ชิงกับใครก่อนเอาสักคู่หนึ่งเอา
ครับพี่ผมครับ
อยากรอบหนึ่งว่าสักรอบหนึ่งว่าใครครบรอบก่อนกัน ขอรอบหนึ่ง
ทางไหนพี่
ไปออกตัวออกตัว ทีละคู่ทีละคู่รอบหนึ่งนะ ไม่ต้อง เอาแค่ อันนี้เนี่ย มาถึงเนินนี้ก็พอ
ขับไปทางไหนขับไปทางไหนขึ้นมานี่มานี่พี่
เออคืนนี้เรากลับมานี่
ขึ้นเนินทางนี้พี่
ไม่ต้องก็ขึ้นเนินมาถึงนี่พอเหมือนวนมาเนี่ยโค้งเนี่ยมาถึงเนี่ยถึงแค่นี้แหละก็กลับมาเนี่ยอ่ะ อัพ อัพเอออ่ะ ตายกว่า เฮ้ยเทน่าชนะมาเฮ้ยเทน่าชนะ สุดยอด โอ้ย โอเคโอเค โอ้โหมันช่องแล้วแต่ด้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผู้หญิงก็มาเฮ้ยแต่ผู้หญิงมาลงแล้วผู้หญิงก็มาลงแข่งเลย เน่มาดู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  ใครต่อใครขี่ต่อ อ๋อเอายกสุดอ่ะ อ๋อนี่ผู้หญิงก็ถ่ายไปซูมเลยอันนี้เรามาลงแข่งเหมือนกันใช่ไหมเอ้าไม่ใช่เหรอลงเลยลงเลย ลง เอามาดูเอาให้กำลังใจ เออ เอามาให้กำลังใจผู้บ่าวอ๋อนี่ไอ้เมียเรามาตามเนี่ย อ๋อเมียใคร อ๋อเมียเรา
น้องๆครับน้อง
อ๋อน้องๆอ๋อบ้านเดียวกัน ลากยาวลากยาวเฮ้ย จะยกลงนี่เฮ้ยโดดเนินดีกว่าไปโดดเนินเนี่ยโดดลอยๆขอลอยๆขอโดดเนินไป
เอารถขี่ในเมืองมาขี่
โดดเลยโดดเลย เฮ้ยยังโดด บอกว่าอย่าให้พึ่งมาครับ
ดียังไงพี่ ลงไปเลย
โอ้ย
โอ้มันขับกันยังไงวะเนี่ยมันลงไปขนาดนี้นี่
โอ้
ไอ้พาดโบกทางผมก็ไปเนาะพาดโดดสูงไปเมื่อกี้
ไม่บอก
ไม่โดดสูงไม่สูงเลยหรอกกู
เอาเติม
โอ้
อ๋อมันเปื้อน
พังพอดีงี้
นั่นทำไมให้ผมเติมอีกแล้วเดี๋ยวผมเติมหกปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะด่าผมไม่เอา
เออก็เขาจะด่าพี่ก็เขาจะด่าดูอะ
ด่าไป
มาดูเติมดูเติมผมอีกมาดู
ง่าย
โอ้เปื่อย เขาบอกให้ 2 วันลองบอกว่าไม่ต้องลองมาจัน
โอ้หกโมด
โอ้ตายตายตาย
เสียทุกอย่างเลยเนาะ